จะผสมปูนกันผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ อันนี้มันเริ่มดีละ อันนี้เนียนๆหน่อย
อะไรอ่ะ เหม็นเหรอ
แมงขี้เหม็น
โอ้ยร้อนมากนะคะ เดี๋ยวมาเทปูนหลังบ้านกันนะคะ โดยเทปูนกันเองนะคะ โดยไม่มีช่างนะคะ กันเลยจ้า เดี๋ยวเทปูนกันเองเลย เทตรงหลังบ้านนะคะ เพราะว่าหมดงบที่จะจ้างช่างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเทกันเองละ ก็จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสำเร็จไหมนะ สามนี่นะ ช่วยนับด้วย สี่ ห้า อันนี้เราทำกันไม่รู้ว่าจะถูกสูตรไม่ถูกสูตรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้ทราย 6 บุ้งกี่ละ
เอาทรายเท่าไหร่
เอาทราย 8ไหม ทราย 8 อย่างละ 8 แล้วก็น้ำตามสูตรที่ของเขาใน YouTube เลยนะ
ลองดู
ว่าน้ำม่วงไหม
คือไหม คือไหม
พนักงานมาจากโปแลนด์เลยนะคะทุกคน ช่างจำเป็นค่ะ คนนี้แบบว่าสุดยอดเลย หุ่นได้ รูปร่างได้ ผิวพรรณได้ค่ะ ดูกันว่าพิธีผสมปูนของเธอจะเป็นยังไง นี่เลยนะคะ โอ้โห กะละมังใหญ่มาก ดูเอาเลยค่ะ ร่างกายบึบบึม สนใจติดต่อได้นะคะ โอ้โห
อันนี้ปูนกับทรายเนาะ
ขมักเขม้นน่าดู
ที่บ่อใส่ที่หินอ่ะ
พอแล้วมั้ง
งานขนหินไว้ว่องไวว่องไวนะจ๊ะ พร้อมเทเลย
มันเยอะเนาะ
อ้าว
นี่มึงเททีละครึ่งไหม
ทีละครึ่งนะ เฮ้ย เทไปแอ่งมันดิ แอ่งน้ำ เททีละครึ่งเนี่ย แบ่งไปนู้นแล้วนะ พี่แบ่งไปไว้ ตรงไหน
เอาเคลียร์เลยจ้า
อันนั้นที่ไหนที่เอาไป
นั่นแหละ นั่นแหละ แม่เคลียร์
อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของช่างจำเป็นนะคะ
ยอดลง ยอดลง ยอดน้ำกับยอดผัก
อันนี้นะคะ ฝีมือของช่างจำเป็นนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าเราทำผิดสูตรอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ครึ่งปูนครึ่งลูกแล้วก็หิน 8 ทราย 8 นะคะ ออกมาก็ไม่ค่อยสวยงามนะคะ มันไม่เรียบนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่หินเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขบริเวณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาผสมสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ เอาหินสาม บุ้งจี
นี่ก็กะว่าถ้าเฮ็ด
แล้วก็ทราย8บุ้งจีร้อนมากเลยดำหมดแล้ว มาเป็นพนักงานก่อสร้างนะคะมาบ้าน เป็นก่อสร้างทุกอย่างเลยตั้งแต่รั้วนะคะก็มามันต้องช่วยเขาทำเนาะมันก็ไม่ได้มีเวลามากมายนะคะ จะไม่ค่อยเห็นลงคลิปเพราะว่ามัวแต่ไปเป็นกรรมกรอยู่หลังบ้านนะคะทุกคน อันนี้ก็ทำสูตร ส่วนของแม่นะคะจะเอาไปป้ายตามรู ไปอุดกันยุงกันมดเข้าบ้านแม่นบ่แม่ สูตรของผู้เฒ่า อุดตามรูนะคะ
มดมันเขาหล่อมหล่อมอยู่
ไม่ตกแล้วมันก็แห้งแล้วเดี๋ยวก็แห้งแล้วนี่
มันแห้งแล้วถึงนั่นนะ
แห้งแล้วแค่มันยังไม่
เนี่ย
มันหมาดแล้วเนี่ย
3-4 ทุ่มตกก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ดีที่อีกมันลดน้ำให้
<laughs> เราต้องรดน้ำอีกไหม
ตอนเช้าไงฉีดหน่อยตามธรรมเนียมเขาฉีดตามเขา
เสร็จแล้วนะจ้า
โอ้
มือโปรมืออาชีพ
อันแรกไม่ได้เรื่องหินใส่ไม่พอใส่
มือโปรจนแตกเลยมื อถลอกกันเป็นแถวเลยค่ะปูนกลับ
เดี๋ยวก็ต้องเอาออกตรงนั้นนะไม่ติดแล้ว
แต่ก็
เพราะเราไม่ได้ขยี้ไง ต้องกวาดออกทั้งมัน
อันนี้มื
อันไหนได้ก็เอาแค่นั้นนะ
อใหม่หัดทำกันนะคะไม่ใช่มืออาชีพ เดาผิดเดาถูกทำกันตอนแรกก็จะผสมปูนกันผิดพลาดนิดหน่อยนะคะอันนี้มันเริ่มดีละอันนี้เนียนๆหน่อย อันนี้ใส่หินไม่เยอะนะคะอันนี้เราเปลี่ยนสูตรหินกันใหม่เพราะว่าข้างในเราหินมาใส่กันเยอะมาก โอเคถือว่าโอเคละ เดินสะดวกละคราวนี้ เสร็จแล้วนะคะ กินเวลาไป 3-4 ชั่วโมงนะคะ 2-3 คนโหเอาแขนยกไม่ขึ้น ได้เลยนะคะเนี่ย มาบ้านไม่ค่อยได้จะพักเลยนะคะดูหน้าดำมากเลย เอาละวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ